เฮ้ยเกือบแล้วพี่น้องเอ้ยบ้องหรรษาเกือบเฮ็ดเวียกอีกแล้วใครอยู่ได้หน้าที่บาป5ประเด็นร้อนสเปอร์เจ๊าแมนยู 2-2 สุดมันนะฮะหัวใจอีแป้นที่แตกพี่น้องเอ้ยโอ้ยหูยุ่มกูยังบ่ดีอยู่ศึกพรีเมียร์ลีกสุดเดือดนะครับเมื่อสเปอร์เปิดบ้านเสมอกับแมนยูไป 2-2 โรเบน อโมริมเกือบเจออาถรรพ์บ้องหรรษานะครับมาได้พอดิบพอดีเนาะแต่รอดหวุดหวิดนะครับจากลูกตีเสมอท้ายเกมของไมทัสเดลิกพร้อมเก็บ 5 ประเด็นเด็ดจากเกมนี้ทั้งฟอร์มอันร้อนแรงของเอ็มบูโมและผลงานในรังที่ยังคงน่าเป็นห่วงของไก่เดือดทองนะฮะเว้ยกูนึกว่าสีแบเบอร์ละหามึงเอ้ยแบนนี่บูโมนะครับชอบยิงไก่บ้องหรรษาเกือบทำพิษโรเบน อโมริมเปิด5ประเด็นที่น่าสนใจเกมสเปอร์เปิดบ้านเสมอกับแมนยู 2-2 ส่งผลให้พลาดขึ้นไปรั้งรองจากฝูงพรีเมียร์ลีกชั่วคราวทั้ง2ทีมนะฮะ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่แรกประจำวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายนนะครับเป็นการพบกันระหว่างท็อตแนมสเปอร์ที่เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของแมนยูโดยผลลงเอยด้วยผลเสมอกันไปอย่างสุดมัน2-2นะครับแมนยูนำไปก่อน 1-0 นะครับจากแบนเอ็มบูโมในนาทีที่ 32 ก่อนที่สเปอร์จะมาทำ2ลูกแซงนำ 2-1 จากมาติเตลในนาทีที่ 84 และริชาร์ดลิชอนในนาที 90+1 แต่ปีศาจแดงก็ตามตีเสมอได้จากไมทัตเตลิกในนาที 90+6 นะฮะ กูละเมื่อยโอ้ยกูว่าสิได้3แต้มแล้วพี่น้องเอ้ยช่วงท้ายเนี่ยอันเสียแต่ประตูเว้ย จากผลเสมอที่ดูเดือดนี้นะครับเรามี5ประเด็นที่น่าสนใจดังนี้นะฮะเฮ้ย กันยังดีดอกพี่น้องเอ้ยบ่ได้อันทำสถิติบ่แพ้ไผมาหาเกมครับแต่อันน่าเสียดายครับน่าที่ชนะได้อยู่ครับโอ้ยแต่ก็มองอีกมุมหนึ่งก็ดีอยู่ครับที่บ่แพ้ เอาไปมึงหาประเด็นมีหยังให้ได้เว้ากันในพี่น้องเอ้ยหูยุ่มกูยังบ่ดีอยู่เฒ่าแล้วเสียวไปเบิดพี่น้องเอ้ย ประเด็นที่1เชสโกนั่งสำรองเกมนี้สเปอร์จัดแนวรุกเต็มสูบนะครับส่งทั้งเรชัดลิซอนและโครูโมอานีออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในแดนหน้าพร้อมกันประสานงานกับเบนเนนจอห์นสันและซาวีซิมอนขณะที่แมนยูนะครับให้โอกาสนูชามาซารุยลงเล่นตัวจริงก่อนเดโกดาโลลูกลักส่วนแนวรุกใช้มาตุกุนยายืนหัวหอกตัวเป้าโดยที่เบนจามินเชสโกต้องนั่งเป็นตัวสำรองก่อนจะได้ลงเล่นในนาทีที่ 59 นะครับในลงเล่นกับอันได้ข่าวว่าเจ็บอีกครับพี่น้องเอ้ยเอาละเด้อบัดตอนนี้เดี๋ยวติดตามให้มึงเด้อครับว่าเจ็บหนักขนาดใดเซตโก้เอ้ย ประเด็นที่2เอ็มบูโมชอบยิงไก่แมนยูได้ประตูนำ 1-0 ในนาทีที่ 32 จากจังหวะที่ฮามัดเดียโรเปิดให้บันเอ็มบูโม มงเข้าไปนะครับและกลายเป็นประตูที่ 5 ของเขาในวันนี้เอ็มบูโมกำลังอยู่ในช่วงที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม หลังเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเพิ่งคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำเดือนตุลาคมปี 2025 จากการยิงไป 3 ลูกกับอีก 1 แอสซิสต์เอ็มบูโมยิงใส่สเปอร์ไปแล้ว 5 ลูกในพรีเมียร์ลีกมากที่สุดเท่ากับเซาท์แฮมป์ตันและไบรตันแถมมี 4 ลูกที่เกิดขึ้นที่สนามท็อตแนมสเปอร์สเตเดียมอีกด้วยนะฮะว้ายมากินไก่ตัวหมอนี่แต่เมื่อคืนเนี่ยอันไก่เกือบมันจิกปากเลยพี่น้อง ประเด็นที่ 3 ไก่ยังผลงานไม่ดีในเล้าในปฏิทินปี 2025 สเปอร์นะครับเป็นทีมที่แพ้เกมเหย้าในพรีเมียร์ลีกถึง 9 นัดเข้าไปแล้วแต่ยังดีที่นัดนี้ไม่ประชัยทำให้รอดพ้นสถิติแพ้คาบ้านรอบปีสูงสุดที่ 10 นัดของพวกเขาขณะที่หากนับเฉพาะในฤดูกาลนี้สเปอร์ชนะในบ้านแค่นัดเดียวกับเบอร์ลี่ส่วนที่เหลือเสมอวูล์ฟแฮมป์ตัน 1-1 แพ้บอร์นมัธ 1-0 แพ้แอสตันวิลล่า 2-1 แพ้เชลซี 1-0 และมาเสมอแมนยูในนัดนี้ 2-2 นะครับแบบเสียหูดาก ประเด็นที่ 4 บ้องหรรษาเกือบทำพิษอโมริมเกือบเฮ็ดเวียกแล้วโอ้ยก่อนเกมก็มาได้ก็มาแจกอย่างเนาะเกมก่อนเกมก็โอ้ยกูละเงือด ก่อนหน้าเกมนี้มีหลายฝ่ายมองว่าแมนยูจะโดนอาถรรพ์ทำให้แพ้ หลังทั้งโรเบน อโมริมได้รางวัลกุนซือยอดเยี่ยมขณะที่ไบรอันเอ็มบูโมก็ได้บ้องหรรษารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนตุลาคมอย่างไรก็ตามอโมริมรอดพ้นจากการประชัยแบบหวุดหวิดหลังได้เดลิกส์มาช่วยในนาทีบาปส่วนเอ็มบูโมก็ทำประตูได้ด้วยส่งผลให้เกมหลังสุดชนะไป 3 และเสมอ 2 นะครับยังบ่แพ้ผู้ใดเด้อหาเกมนะครับป๋าหำแลน ประเด็นที่ 5 ชวดขึ้นรองจากฝูงชั่วคราวทั้งสองทีมหากเกมนี้ใครเป็นผู้ชนะจะมี 20 คะแนนจาก 11 นัดจะขึ้นไปรั้งรองจากฝูงชั่วคราวโดยตามหลังอาร์เซนอลที่เล่นน้อยกว่า 1 นัดอยู่ 5 แต้มจากผลเสมอทำให้ทั้งสองทีมมี 18 แต้มแต่สเปอร์อยู่ที่ 3 ส่วนแมนยูอยู่ที่ 7 เดี๋ยวนัดต่อไปไก่เดือทองจะต้องไปเยือนอาร์เซนอลในวันอาทิตย์ 23 พฤศจิกายนขณะที่ปีแสดงนัดต่อไปจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเอเวอร์ตันวันจันทร์ที่ 24 พฤศจิกายนนี้นะฮะ หวานเจี๊ยบแหละครับเจอเอเวอร์ตันครับหวานเจี๊ยบเดวิดมอย ต่อมานะครับเรามาดูตัดเกณฑ์นักเตะแมนยูกันหน่อยนะฮะเกมนี้เดลิกโคกู้ชีพผีแดง10 คนโกงตายไล่เจ้าไก่สุดเดือดนะครับ ผีโกงตายท้ายเกมแมตต์เดลิกนะครับโคกู้ชีพในช่วงทดเวลา 90+6 พาแมนยูไล่ตีเสมอน้องไก่สเปอร์สุดเดือด 2-2 ในช่วงที่ผีแดงต้องเล่นแค่10 คนทำให้ไก่เดือทองขึ้นมารั้งที่ 3 ของตารางคะแนนส่วนผีแดงรั้งอันดับที่ 7 เรามาดูตัดเกณฑ์นักเตะแมนยูกันหน่อยในเกมนี้นะครับผู้ใดใดเท่าใดกับไปมึงกันเด้อพี่น้องเอ่ย เริ่มต้นกันที่ เซเนเลเมนนะครับได้รับไป 6.5 คะแนนครึ่งแรกยังไม่เจองานหนักมากนักนะครับกันที่เริ่มครึ่งหลังจะมาเซฟติดๆจากลูกยิงของคริสเตียนโรเมโรและซูเอลเปาลิญาแต่ไม่สามารถเซฟทั้ง2ลูกที่เสียไปได้ ถือว่าเล่นดีเด้อพี่น้องเอ่ย ฮาริมิกวาได้ไป 6 คะแนนเล่นได้แข็งแกร่งและไม่มีอะไรผิดพลาดแต่โชคร้ายดันมีการบาดเจ็บรบกวนจนโดนเปลี่ยนตัวออกนั่นทำให้ทีมมาเสียถึง2ประตู โอ้ยเมื่อบาดเจ็บครับพี่น้องเอ้ยกำลังเล่นดี มาเตอร์เดลิกได้รับไป 6.5 คะแนน เป็นหัวใจในแนวรับของทีมมาตลอดทั้งฤดูกาลนี้นะครับและเกมนี้ก็ยังคงทำหน้าที่ดีๆแต่มีส่วนผิดพลาดกับประตูที่เสียอย่างไรก็ตามขึ้นมาโหม่งทำประตูตีเสมอได้สำเร็จ ลูกชอนะครับได้รับไป 6 คะแนนเอาชนะในการดวลคู่แข่งและพยายามเติมเกมแต่ช่วงท้ายต้องมาเสีย2ประตู ดูชามาซาราวีได้ไป 6 คะแนนช่วยเคลียร์บอลจังหวะอันตรายได้และเล่นเกมรับได้ยอดเยี่ยม บูโน่ ฟอร์นันส์ได้รับไป 6 คะแนน ดูช้าไปและสู้กับกองกลางของสเปอร์ได้ไม่ดีพอนะครับแต่ยังดีได้แอสซิสต์จากลูกเปิดเต็มมุมกับเดลิกส์มงพังประตู กาซิเมโร่ได้ไป 5.5 คะแนน ไม่ได้ครอบครองบอลมากนักแต่ก็ช่วยเก็บกวาดได้ดีกว่ามานูเอล อูกเตที่ลงมาเป็นตัวสำรอง แพทริกดอกกูได้รับไป 5.5 คะแนนมีบางจังหวะที่เปิดบอลผิดพลาดอยู่บ้างและโดนใบเหลือง ฮามาดิโรได้รับไป 6.5 คะแนนเป็นคนแอสซิสต์กับแบนเอมบูโมทำประตู 1-0 ในนาทีที่ 32 ก่อนที่จะต้องถอยตัวเองกลับมายืนวิงแบ็ก แบนเอมบูโมเล่นดีที่สุดในทีมได้รับไป 7.5 คะแนนมงทำประตูกับทีมและมีส่วนร่วมกับเกมตลอดสามารถคุกคามแนวรับเจ้าบ้านได้อย่างยอดเยี่ยม มาตูกุญญาได้ไป 5.5 คะแนน เริ่มต้นกับบทบาทของนาตเป้าไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่เท่าที่ควรก่อนโดนเปลี่ยนตัวออก ต่อไปเป็นตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในสนามนะครับ เริ่มต้นที่เบนจามินเจสโกแทนมาซาราวีในนาทีที่ 59 ได้รับไป 4 คะแนนสอบตกมีการหลุดเข้าไปยิงแต่ช้าก่อนที่จะโชคร้ายได้รับบาดเจ็บจนต้องออกจากสนามและนี่โรแทนฮาริมกวานในนาทีที่ 72 ได้รับไป 5 คะแนนลงมาเป็นส่วนหนึ่งของแนวรับที่เสีย 2 ประตูในช่วงท้ายเกม เมสันเมาส์แทนคุนย่าในนาทีที่ 72 ได้รับไป 6 คะแนนลงแล้วมีโอกาสเปิดบอลสวยๆและแทงทะลุช่องให้กับเพื่อน มานูเอล อูกเตแทนการซิมิโลในนาทีที่ 72 สอบตกได้รับไป 3.5 คะแนนเชื่องช้ามีส่วนทำให้ทีมเสียประตู กูถามมึงแน่มึงสิเอาลงอีหยังอีกกูบอกให้มึงขายโอ้ยบักอัมมริมเอ่ย และสุดท้ายดิโกดาโลแทนดอกกูในนาทีที่ 80 ได้รับไป 5 คะแนนนะครับ ลงมาเป็นส่วนหนึ่งของแนวรับที่เสีย 2 ประตูในช่วงท้ายเกมเหมือนยูโรนะครับ เฮ้ย กูละเมื่อยอีหลีสองบักนี่ทั้งบักอูกาเตทั้งบักดาโลมือใดมึงสิเมียนเมาสิขายจักเถื่อวะกูละเงิดเด้เอาเสมอไข่ดอกพี่น้องเอ้ยดีกว่ามันแพ้ครับพี่น้องสรุปนะครับแมนยูก็เสมอไป 2-2 ตอนนี้ขึ้นอยู่อันดับที่ 8 นะครับตกไหมพี่น้องเอ้ยตกมาอยู่ที่ 8 โอ้ยกูละเมื่อย แล้วแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับสำหรับหลังเกมแมนยูพบสเปอร์นะครับพิมพ์มาบอกกันเด้อพี่น้องคิดจังได